สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่AYAMA Capital นะคะ จะเป็นคลิป Vanguard Deck Profile ของภาคดีไทยนะคะ ภาษาไทยเป็น deck ของ Mimish ฟอเทียนั่นเองนะคะ ก็จะเป็น deck สีชมพูที่มีคอนเซปต์ในการเล่นกับเพื่อนในสนามนั่นเองนะคะ ก็สถานะเพื่อนคืออะไร เดี๋ยวเรามาอธิบายกันในคลิปนะคะอ่ะ ก็จริงๆ มันไม่ใช่เพื่อนหรอก มันคือสถานะ friend นะคะ สถานะคือมัน friend แต่ว่าถ้ามันถูกเอาเป็นว่าเงื่อนไขมันเดี๋ยวพอมันเป็นเงื่อนไข friend มันจะกลายเป็นเพื่อนกันกันนั่นเองนะคะ ส่วน deck เนี้ยเงื่อนไขคอนเซปต์ของมันก็คือเหมือนที่พูดไปเลยเป็น friend เป็นเพื่อนกัน และมี skill ที่ vanguard ที่ค่อนข้างจะใช้ได้เลยนะคะ van เราสามารถลุกได้ด้วยนะคะ เป็น deck สีชมพูที่ ถ้าพี่จะไม่ผิดคือตอนนี้เป็น deck สีชมพูที่ เป็น deck เดียวนะคะ แล้วก็ deck แรก ตอนนี้ณปัจจุบันที่ van สามารถลุกได้นั่นเองนะคะ ก็จะเป็น Mimish ฟอเทียนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าใน deck นะคะ 50ใบอย่างนี้พี่ย่าใส่ไปบ้าง เริ่มกันที่ ride line กันเลยค่ะ เกรด3 Mimish ฟอเทียความสามารถ friend continue ที่ vanguard rear guard นะคะ ก็เป็นสถานะ friend ถ้าคุณมี unit อื่นที่อยู่ในแถวตั้งเดียวกับ unit นี้ unit นี้และ unit นั้นจะกลายเป็นเพื่อนกันนั่นเอง อ่ะ ก็ สถานะ friend มีในคอลัมน์เดียวกันกลายเป็นเพื่อนกันนะคะ อีกหนึ่งความสามารถ auto หนึ่งครั้งต่อ turn นะคะ เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี vanguard ถ้าคุณมีเพื่อนในชื่อการ์ด5ใบหรือมากกว่า counter blast 1ทิ้งการ์ดจากมือ1ใบ stand unit นี้ และ power บวก5,000 drive -1จนจบ turn ใบถัดมาค่ะ มิมิดลิกะเชนะนะคะ มีความสามารถ friend เหมือนกันค่ะ ก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม และ Continue Vanguard ถ้าคุณมีเพื่อนนะคะ ใน ใบอื่นอยู่ ในขณะที่คุณจะทำการ ride การ์ดมิมิดฟอร์เทียนะคะ จาก deck คุณสามารถ ride การ์ดไปนั้นโดย ไม่ต้องทิ้งการ์ดจากมือนะคะ ใช่ไหม โดยที่ไม่ต้องทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบได้โอเค ride ฟรี เกรดหนึ่งมาถัดมาค่ะ มิมิดอันอาจิวนะคะ มีความสามารถ friend เหมือนเดิมเลย van rear และ auto เมื่อ unit นี้ถูก ride ทับโดยมิมิดนะคะ ก็คือลักกาเชนะนั่นเองใช่ไหมลิกะเชนะอ่ะ call การ์ดนี้ลงช่อง rear guard ตัวเริ่มค่ะ มิมิดทาบีไลล่านะคะอ่ะไม่ใช่คาปิบาร่านะ ทาบีไลล่าก็จะเป็นหลายๆ ตามนี้เลย 0 1 2 3 นะคะสำหรับ deck ฟอร์เทีย มาดูกันที่ trigger กันก่อนเลยดีกว่า trigger พี่ย่าจะใส่เป็น Critical Trigger อันนี้ค่ะ รูปแบบเฉพาะตัวเอลซูกานะคะ 4 ใบ และ Critical Trigger แอตไซมิสะนะคะ พี่ยาก็จะใส่คี8 draw trigger 3 ใบค่ะ ค่ำคืนหิมะอันปลอดโปร่งเบเลทอร์นะคะ เบเลทอร์4ใบ Over Trigger ค่ะ เป็นแคทรีนานะคะ1ใบ และ Heal Trigger ค่ะ อีก 4 ใบ เป็นตัวของพืช ใช่ไหมพืชฟูการ์เด้นอากินะ อานิก้า ไม่ใช่อากินะ อานิก้า ก็จะเป็นคี8 draw 3 over 1 heal 4นะคะ ตามนี้เลยสำหรับ deck friend ของเรา ไปดูกันที่เกรดหนึ่งกันดีกว่า เกรดหนึ่งก็จะใส่ Perfect Guard ค่ะ เจ้าหญิงเสียงเพลงผู้สงบเยือกเย็นคริสตินนะคะ4ใบ กระจกยังไม่มาก็ใส่ใบนี้ไปก่อน และการ์ดใบนี้ค่ะ เก่งมาก แล้วก็ถูกดึงไปเล่นกับสายอื่นด้วยนะคะ สายตาอันซื่อตรงอิเวต้านะคะ4ใบ มีความสามารถ friend นะคะ และ continue rear guard ถ้าคุณมีเพื่อนใบอื่น unit นี้บวก 2,000 ก็ปัดเส้นหลัง vanguard ได้ดีเลย ใบถัดมาค่ะ เสียงในสายลมลูเลซ่าใช่ไหม ชื่อ ดูเคล่าไม่ใช่ดูเลดูเคล่ามีความสามารถ auto rear guard หนึ่งครั้งต่อ turn นะคะ เมื่อ unit อื่นที่มีความสามารถ พี่ยาขออ่าน ที่มีความสามารถ friend ลงสนามในแถวตั้งเดียวกันอยู่ในนี้ ถ้าคุณมีเพื่อน3ใบใบอื่นขึ้นไปนะคะ counter blast เป็นค่า cost ค่ะและจั่วหนึ่งถามว่าถ้าไม่ blast จั่วได้ไหมไม่ได้ เหมือนที่พี่ยาบอกคำว่า cost ที่มีวงเล็บ เงื่อนไขต้องทำให้ผ่านก่อน ถ้าไม่ผ่านทำต่อไม่ได้ เกรดหนึ่งใบสุดท้ายค่ะ หลังเลิกเรียนดังเช่นเคย ใช่ไหมใช่ยูเลีย มีความสามารถเมื่อ boost ให้เพื่อนนะคะ unit นี้ได้รับ power 5,000 จนจบการต่อสู้ก็จะเป็นเกรดหนึ่งของพี่ย่าตามนี้เลย 12 13 ใบเนาะใช่ ต่อกันที่เกรด2ค่ะ เกรด2เราก็จะใส่เพื่อนของเราค่ะแซตเตอร์มาแซตเตอร์สไมลานิซ่านะคะ มีความสามารถเพื่อนอีกแล้ว และ auto rear guard เมื่อ unit นี้โจมตีค่ะพี่ย่าขออนุญาตอ่าน ถ้า vanguard ของคุณเป็นเกรด3นะคะ หรือสูงกว่าบวก 2,000 ตามจำนวนเพื่อนใบอื่นของคุณทุกๆ1ใบจนจบการต่อสู้ ก็คือถ้ามี6ใบ ก็ถ้ามี6ใบในสนามมันจะมี6ช่องเนาะมี6ใบจะไม่นับตัวเองจะเป็นใบอื่นก็คือบวกไป 10,000 นั่นแหละค่ะ เพราะว่ามี5ตัว ไม่รวมตัวเองเป็นใบอื่นก็จะมีทั้งหมด5ใบนี้ค่ะ สามัญค่ะ Hoppin Stella Melty นะคะ friend เหมือนเดิมและ auto ถูกดึงไปใส่ deck ไคริเพราะเทคนี้เลย เมื่อลงสนามในช่อง rear guard ใน main phase เท่านั้นนะคะ blast หนึ่งเลือกการ์ดจากมือหนึ่งใบ call ลงช่อง rear guard นะคะ และ call ลงช่อง rear guard นะคะ แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบด้วย เหมือนจะ call ลงช่อง rear guard ถ้าทำการ call ได้จั่วหนึ่งตามนี้เลย ก็จะเป็นเกรด2ทั้งหมด8ใบ ตามมาที่เกรด3กัน เกรด3พี่ย่าใส่หน้า van 3ใบ เพราะว่าใน ride deck มี1ก็เต็มพิกัดเลย Mimic ฟอเทียนะคะ friend แล้วก็เป็นสถานะ แล้วก็มีเมื่อจบการต่อสู้ที่ตีมีเพื่อน5ใบหรือมากกว่า blast ทิ้งมือหนึ่งเขา counter blast ทิ้งมือหนึ่ง stand แล้วก็บวก5,000ได้-1นะคะ เกรด3อีกใบหนึ่งค่ะ เป็นเสียงไม่ใช่แรงฮึดเต็มร้อยอาเลตนะคะ มีความสามารถ friend และก็อีกอันหนึ่งนะคะ auto rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit โจมตีถ้าคุณมีเพื่อนนะคะ ในใบอื่น3ใบหรือมากกว่า cost คือการ soul blast นะคะนำ unit นี้ขึ้นมือ และใบนี้ค่ะพี่ย่าใส่มาเพื่อป้องกันเพื่อนของพี่ย่าแถวหลัง ใช่ไหมอ่ะใช่ อ่ะบอกว่า ออกนอกทางกันทุกคนเอลลี่นะคะ continue rear guard แถวหน้า rear guard ทั้งหมดของคุณที่มีชื่อแตกต่างกับ unit นี้จะไม่ถูกเลือกจากความสามารถของการ์ดคู่แข่งนั่นเองอ่ะถ้าเกิดว่าใบไหนชื่อต่างจากตัวนี้ก็ทั้งหมดเลย ก็จะไม่ถูกเลือกนะคะ skill ที่พี่ย่ามาใช้ก็อันนี้เวลามันเป็นเพื่อนกันคอลัมน์จะไม่หาย หรือว่าข้างหน้าจะไม่ถูก retire ยกเว้นแบบไม่เลือกเป้านั่นเอง อีกหนึ่งความสามารถ auto rear เมื่อ unit นี้โจมตี hit vanguard คุณสามารถ counter charge ได้ ก็ deck เลยยังไม่มีหงาย dam ก็เลยเอาเจ้าตัวเนี้ยมาเป็นตัวหงาย dam ของ deck นั่นเองนะคะ นี่ก็จะเป็นเกรด3ทั้งหมด9ใบของพี่ย่า เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นคร่าวๆของ deck นี้ค่ะ จะได้ไม่เสียเวลาเข้าสู่ที่วิธีการเล่น deck เฟนกันเลยดีกว่า พี่ย่าขออนุญาตเซตมือนะคะ แล้วก็ทำกล่องให้อยู่ในรูปแบบการสุ่มนะคะ แล้วเราก็ ขอเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะคะ ซึ่งเราก็จะเปิดตัวเริ่มมา เข้า turn จั่วหนึ่งค่ะ ทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบ ซึ่งตอนนี้ตัวที่ ไม่สำคัญก็คือตัวนี้ทิ้งไปก่อนละกัน ride ค่ะ และก็ ผ่านเลยนะคะ มีแค่นี้ แล้วก็ damage check จริงๆเราสามารถ ไม่ต้องก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็เป็นทีหลังอะ damage check ไม่มี trigger เข้า turn จั่ว อุ้ยอยากได้ใบดี แต่ว่ายังลงไม่ได้เนาะเราก็ทิ้งไปก่อนแล้วกัน ride ค่ะ ride ตัวนี้ลงช่อง rear guard นะคะ โอเค แล้วก็ call เมลตี้ค่ะ1 blast call การ์ดจากมือ1ใบค่ะ แล้วจั่วหนึ่ง ปึ๊บ ทีนี้ก็จะมีเพื่อนแล้ว ก็คือตัวนี้ตัวนี้เป็นเพื่อนกันนะคะ แล้วก็ call ใบนี้ ทีนี้สองตัวนี้ก็จะกลายเป็นเพื่อนกัน หรือจะ call ตรงนี้ก็ได้ แบบนี้ดีกว่า พี่ย่าก็ทำการตีค่ะ 10,000 18บวก2,000ก็จะเป็น20,000ได้เช็ค ไม่มี แล้วก็อันนี้ตี ตามจำนวนเพื่อนใบอื่นนะคะ ก็จะเป็น2,000 1 2 3 4 5 6 7 8นะคะ ใช่ไหม unit เนาะ โอเค ถ้าเป็นการแค่ไปเกรด3ด้วยซึ่งตอนนี้ยังทำไม่ได้ก็จะเป็น18แล้วก็ ยังไม่มีอะไรก็18เท่านั้น แล้วก็คู่แข่งตี damage check ไม่มี trigger แล้วก็ประกาศอะไรก็ มาไปนะคะ stand ตัวหนึ่ง โอ้ยเรามีเกรดหนึ่ง boost เกรดไหนไม่สำคัญเอาเกรด3ทิ้งไปก่อนแล้วกัน ride ค่ะ เป็นฟอร์เทีย นี่ก็จะเป็นเพื่อนกันแล้ว พี่ยาขอปึ้ม ทุกตัวเป็นเพื่อนกันหมดเลยตอนนี้นะคะ อ๋อพี่ย่าลืม อันนี้ไม่ต้องทิ้งมือ ride ไม่ต้องทิ้งมือ ride ลืม ride โอเค เพราะว่า skill บอกว่าถ้าคุณมีเพื่อนใบอื่นอยู่ในขณะที่ทำการ ride ก็สามารถไม่ต้องทิ้งมือนั่นเอง ride ฟรี พี่ย่าก็จะเอา van เปิดเลย โดยที่ถ้าเราเริ่มก่อนเรา boost ไปเลยก็ได้นะคะ จะเป็น21,000บวก2,000เป็น23,000ข้างหลังบวก2,000 Twin drive ค่ะ ไม่มี ไม่มี จบการต่อสู้ counter blast หนึ่งค่ะ ทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบ พี่ยาทิ้งไปนี้ stand แล้วบวก5,000อันนี้ตีค่ะ18แล้วก็ตัวนี้ว่าเมื่อ boost เพื่อนบวก5,000เป็น23แล้วก็ข้างนี้ตี แล้วก็ได้เช็ค ไม่มี โอ้ยได้บอร์ด แล้วก็อันนี้ตีค่ะ18แต่ว่าถ้า unit คู่แข่ง ยังไม่เป็น3ก็ทำอะไรไม่ได้ก็แค่18นะคะ ตามนี้ แล้วก็เราต้องรับ damage ด้วย damage check ไม่มีตัวหงาย dam ไปแล้ว second check heal heal ได้แล้วกัน พี่ยาเสร็จไปตัวหนึ่งนะเสร็จตัวนี้แล้วกันเมลตี้แล้วก็อีกหนึ่ง dam ไม่มี เขา turn จั่วค่ะ จวดคี ride persona มานี่เลยฟอร์เทีย ก็ตอนนี้แถวหน้าจะบวกหมื่นแล้ว ปึ๊บ แล้วเราก็ขาดหนึ่งตัวนะ ถ้าจะเป็นเพื่อนก็เอาตัวนี้ไปเป็นเพื่อนแล้วกัน เป็น continue ถ้าคุณมีเพื่อนใบอื่น unit นี้บวก2,000 2,000 unit นี้บวก2,000เดี๋ยวขยายมาข้างหลังเนาะ battle เลยฟอร์เทียตีค่ะ ยืมตัวนี้ก่อน2,000ก็จะเป็น21,000 22,000 23,000 33,000ค่ะ twin drive first check คิค่ะ ให้ทั้งหมด vanguard เลยก็ได้นะคะ ถ้าเขาปล่อยเนาะ แต่ถ้าเขาไม่ปล่อยก็อยู่ที่สถานการณ์ว่าเราจะเลือก second check ไม่มี จบการต่อสู้ counter blast หนึ่งค่ะ ทิ้งมือหนึ่งใบ ทิ้งใบนี้ แล้วก็ stand vanguard ค่ะ บวก5,000 drive -1ย้ายมานี่ตอนนี้ boost ไม่ได้แล้ว แล้วก็ตัวนี้ตี หรือว่าเราจะเอา van ตีก่อนได้ เพื่อจังหวะที่แบบว่า คู่แข่ง3 dam เราเอาข้างนี้ตีออกก่อนเพื่อให้คู่แข่งปล่อยคีเดียวเวลาเราตี vanguard เนี่ย2คีคู่แข่งจะปล่อยไม่ได้ ถ้าเราเช็คคีลงข้างนี้เขาก็จะปล่อยไม่ได้ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของเราในเกมนั้นอ่ะ16บวก2,000 28 38บวก5,000 43ใช่ไหมเหมือนแรงจัง16บวก5,000 21 31บวก2,000 33ตีค่ะ จะเป็นอยู่ที่28,000 twin ได้เช็ค ไม่มี แล้วก็ข้างนี้ตีค่ะ บวก2,000ตามเพื่อนใบอื่นก็คือบวกไป12,000 2 4 2 6 2 8 2 50บวก10,000จะเป็น18 28 38ตามนี้เลยนะคะอ่ะสำหรับ deck เฟนเนาะ ซึ่งถ้ามาโดน retire แถวหน้าเราจะทำยังไงนะคะ มันก็จะไปแบบนี้เลยช่างมันนะพอมันไปแล้วเราก็รับ dam มา ไม่มี แล้วเราก็ต้องปากาดด้วย ปากาด แบบนี้แล้วก็เก็บเพื่อนให้ PG PG ก็ไป PG ที่ PG นะเมื่อกี้เนี้ย อยู่ที่ว่าเราจะการ wave ยังไง เข้า turn จั่ว พี่ย่าเป็น persona อะไรแล้วกัน จั่วหนึ่ง call เป็น ปัดเส้นตรงนี้มิลตี้ counter blast หนึ่งค่ะ call การ์ดหนึ่งใบพี่ย่า call ไปนี้แล้วกัน จั่วหนึ่ง โอ้จั่ว over ทีนี้เราจะมีเพื่อนทั้งหมด5ใบ1 2 3 4 1 2 3 4 5โอเค มันก็ครบอยู่แหละ ถ้าแถวหน้าเราไม่หาย ซึ่งตอนเนี้ย มันทำอะไรไม่ได้นอกจากเอา van บิดแล้ว มันเอาจริงที่เรียกมาว่าตอนนี้ deck มันค่อนข้างเล่นยากเนาะ มันเพิ่งออกของบล็อกแรกด้วยเนี่ย ต้องรอของบล็อก3มันจะโอเคขึ้น รวมถึงเฮอร์มิเนียด้วยนะคะ อันนี้เราก็ตี persona มา แถวหน้าบวกหมื่น แบบนี้ ถ้า twin drive คีก็เอา van ถ้าเขาปล่อย second check ไม่มี counter blast หนึ่งค่ะ ทิ้งมือหนึ่ง stand บวก5,000 5,000อยู่แล้วก็อาจจะเอานี่บิดก่อนก็ได้13 23ค่ะ แล้วก็เอา vanguard ตี หรือจะเอา van ออกเลยก็ได้ได้เช็ค draw พลังข้างจั่วหนึ่ง โอเค แล้วก็เอานี้ตี บวกอีก5,000 18 28 38 43นะคะ ตามนี้เลย deck เฟนนะคะ รูปแบบการเล่นสไตล์การเล่นก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกด like กดshare กด Subscribe ช่อง AYAMA Capital ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปแบบจากพวกเรานะคะ จะสังเกตข้อเสียของมันคือเพื่อนน่ะ ถ้าไม่ครบก็คือจะเหนื่อยมากนะคะ และรวมไปถึงถ้าได้ไม่ออกเราก็จะเหนื่อยเช่นกัน รวมไปถึงว่า deck นี้มันแพ้ deck พังสนามมากๆ เพราะว่ามันค่อนข้างต้องใช้สนามให้เกิดสถานะเพื่อน deck แพ้ทางของ deck นี้ก็จะเป็น deck ยิงบอร์ดที่ยิงไวๆอย่าง deck อุกกาบาตนะ deck อะไรอีกล่ะ ที่ยิงได้เก่งๆบัฟซาก้ายิงแถวหน้า หรือจะเป็นบูธที่ใส่ตัวยิงอะไรพวกนี้พวกนั้นก็จะค่อนข้างแพ้ทางเลยเอาว่าง่ายๆ เพราะถ้าเราไม่มีเพื่อนอย่างเงี้ย สมมุติถ้าเราโดนกวาดแถวหน้า อย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วดังบังเอิญแบบว่าไม่มีอะไรเลยโดน retire หลังอีกต่างหากสมมติโดน retire หลังแล้วมืออย่างเงี้ย การที่จะทำให้เพื่อนครบ5เนี่ย ค่อนข้างที่จะยากมากนะคะ เต็มที่เราก็ได้แค่เนี่ย1 2 3 4 4ตัวเท่านั้นที่เป็นเพื่อนใบอื่นไม่มีสถานะเพื่อนก็ไม่สามารถตั้งบอร์ดครบ5ตัวหรือ6ตัวให้เจ้าฟอร์เทียลุกได้นะคะ ก็จะเป็นข้อเสียของ deck นี้นะคะ ซึ่งต้องใช้ทรัพยากรค่อนข้างสูงเลยทีเดียว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้พี่ย่าขอตัวลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย